แบบนี้แบบนี้แบบ
อ๋ออันนี้เฮ็ดยังไงครับนี่
อันนี้เห็ดร่วมเห็ดแดงเห็ดถุงลอยเห็ดหยังอยากได้เห็ดของไข่
เดินทางมาตลาดเช้าครับพี่น้องครับ อำเภอสุวรรณภูมิครับบ้านเฮาครับพี่น้องเขามาเบิ้งครับพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้วล่ะครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ตลาดเช้าอยู่หน้าวัดเหนือเพิ่นว่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับว่าสิมีอีหยังมาขายแน่เนาะพี่น้องของป่าของแปลก ของบ้านเฮาของกิน
เห็ดค่ะ
เฮ็ดขมบ่ครับนี่
แม่นค่ะ
โลจักบาทแม่
ถุงละ40อันโลละ80 บาทได้
อ๋อโล80
จ้า
บาท อ๋ออันนี้เฮ็ดยังไงครับนี่
อันนี้เห็ดร่วมเห็ดแดงเห็ดถุงลอยเห็ดหยังอยากได้เห็ดของไข่
อ๋ออันนี้เห็ดของใครคือเป็นสิ เขียดอีหยังนี่ครับนี่
เขียด น้อย
เฉียดที่ถาดจักบาทอยู่
50 บาทค่ะสองถาด90
ถาด90
เห็ดทอด50 บาท
โอ้ปลาสมกับนี่ครับพี่น้องครับ จักบาทนี่แม่
20 บาท
ไข่ผำ ถุงละ20 บาทโอ้ย อันนี้เฮ็ดเพิงบ่แม่ เฮ็ดจังก่อน
เห็ดเพิง
เฮ็ดเพิง ปาดที่ตัว ปลามีตัวไงเอา ปลาใน
จะเคยรู้ ม่วงถุงเท่าไหร่มันคือ
ขาดจักบาทนี่แม่
บาทละ50 บาท บ่ ก็พิษกัน ว่านเขาสั่งหลายบ่มาหมูเขียวมา
โอ้หลายครับพี่น้องที่รอกับมีโอ้ยไกลบ้าน
ความเมตตา อยากทำศึกษาข้อมูล
อร่อย
จังสีพวกจะบาทไหม
อร่อย
พวกละร้อย
ได้ยินข่าวสาร
ปลาดปลาโดไหม
มาดูกิโลละ
อ้าวได้เลยครับพี่น้อง แนวกินสวยครับพี่น้องครับ เสานี่ครับตลาดสุวรรณภูมิครับ มีแนวสดๆแซ่บๆครับพี่น้องครับ ตลาดสุวรรณภูมิครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ